สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ วันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม พศ 2566 งาน Meet and Greet ลีโอโฟกัสแม่ๆรวมตัวกันถ่ายรูป รางวัลน้ำใจมากมายจริงๆเลยค่ะ เมื่อวานแม่เพ็ญแม่น้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความค่ะว่าวันที่ 27 ธันวาคม งาน มิสติ้ง ลีโอโฟกัส ขอบคุณแม่แม่ FC ที่ไปให้กำลังใจลูกชายและมาลัยทุกๆมาลัยนะคะ แล้วก็ให้อีโมจิแม่แม่ love love มา2ดวง #FC บ้านรักลีโอค่ะ ดูจากในภาพทุกท่านดูน่ารักอบอุ่นดี ช่อเงินมาลัยเงินสด สวยงามมากๆค่ะ ช่อเงินพวงใหญ่มาก ลูกชายก็ได้รับความรักความเมตตาจากแม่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 ก็จัดเต็มทำด้วยใจ เห็นแล้วก็ปลื้มใจซึ้งใจแทนลูกชายเลยนะคะ ที่มีแม่แม่รักและเอ็นดูสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอขอบคุณแม่เพ็ญนะคะ ที่เอาภาพน่ารักน่ารักมาฝากแม่แม่แอดก็ขอส่งต่อให้แม่แม่ FC ทางช่องมัดม่วน Lifestyle ได้รับชมกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไป ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวัน ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ